เกม เฮ้ย ช้ากัน เฮ้ย โอ้โห ความกระจิก เจอของแรกเลยค่ะ ชิบหาย อุ้ยไก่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  อุ้ยไก่ของเรา หนูเพิ่งเข้าเกม เข้าอีกพี่อย่าเพิ่งเข้าเกมนะ ช่วยด้วย หนูโดนเกมหนูโดนเกมแกง แกงมากโอ้ยไก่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  โอ้ยยังไงกูก็ไม่ต้อง หนูลองดูไม่มีอะไรให้ใช้ด้วย เกมแกงหนู ของก็ไม่หาอะไรก็ไม่มี พี่แกงหนูไหม แกงหนูทำไมคะกุมของเลย แพ็ค เธอไปกู้ไกลๆหน่อยได้ป่ะ งานของคนคนนี้เขาทำเฝ้าไม่สวยนะ โอเคอย่างน้อยก็ไกลนิดนึง แล้วมีช่วยกี่ ฉันอยู่บนเก้าอี้ สภาพไม่น่ารอกันเท่าไหร่ พี่ฮังพี่ใจย้ายมากนะเฝ้าเก้าอี้ด้วย พี่ใจย้ายมากอะ เฝ้าเก้าอี้ไม่พอ คืออย่างน้อยถ้าเกิดรุมของพี่อย่าเฝ้าที่ว่า ถ้าพี่เกิดเอาของเนี่ยอย่ารุม โอเคค่ะหนูไปแล้วหนูไปแล้ว กูเด้งไม่ลง ไปแล้วไปแล้ว ทำไมมาเร็วกันบิงเหรอ ไม่มีของติดตัวฮะเข้าเกมก็เจอฮังเลย เกมแกงนู่น เมื่อกี้ค่ะ แมงวันหัวเขียวเลยกัน ดูแกมือกัน ไปปิดไฟ โอ้ยกายกาย เกมอย่างไวครั้ง เออเนาะ มันแปลวิเขียวนี่หว่าไม่ใช่โปกิ เออครับผม ครับผมหนูไปอะ พี่บล็อกให้หนูหน่อย พี่มาร์คเร็วมาก โยโย่ เออไปอะค่ะ <laughs> เกมกบกันไว เครื่องก็ไม่ได้แกะของก็ไม่ได้เครื่องนะ สวยเกินไปก็เอาเงี้ย เกี่ยวไหมเนี่ย อย่างน้อยกองนี้ก็ไม่ได้เจอหางกันที กันทีอะ โอเค ยังดี ถึงเหมือนว่ากลับมาครั้งนี้ก็เหอะ แอบก่อนแอบก่อน อย่าเจอหนูนะ บอกว่าอย่าเจอหนูไง ขอเลยเขาที่ดูเป็นประโยชน์อย่าเพิ่งมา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 ไปหากล้องอื่นก่อนไปหากล้องอื่นก่อนพี่ หนูไม่อยากไปกล้องเกมอีกรอบ ขอบคุณค่ะ เตรียมปลอกแขน อุ้ยไก่ หนูหนีดีกว่า หนูไปแยะหนูไม่อยู่แยะ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันแหลกๆอ๋อฟูโก นะคะ นะคะเจอกันแป๊บนึงกูไปอะ หนูไปแล้ว หนูไม่อยู่ ใครจะอยู่ก็ช่างหนูไม่อยู่ทำไมมันใครกินแน่วะมาตรงไหน พี่ก็ไม่กล้าหรอก หนูไม่เดือดนะหนูไปแล้ว พี่ของวิญญาณหลง โอ้ยยังตกใจอ่ะ คิด เงา เออน่าจะ พอได้อยู่มั้งนะ ว่านะ สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน หนูไปแล้ว หนูไปแล้วหนูไปแล้วหนูไม่อยู่หนูไม่อยู่ หนูไปแล้ว หนูไปแล้ว กระตุกกันเว้ย ก่อนนะเกอร์ฟูโกเคก็กระตุกแบกก็ใกล้หมกด้วย เฮมีช่วย นายหิวเงาหน่อยเอานี่มันจ่อยนี่หว่า หิวเงาไง หิวเงาไงขอบคุณค่ะ เพื่อน ตะกอย พอซื้ออะไรได้มั่งเนี่ย คือ ขอของอากวาก็อย่างค่ะ คือฟอเกียเลย ถึงไม่น่ามีประโยชน์เท่าไหร่เหอะ ที่บอกไม่มีประโยชน์คือสภาพกูไม่น่ารอด กระตุกชิบหาย ทำไมไม่เป็นเส้นแดงแล้ววะ อยากต่อยเพื่อนห้องวี หัวใจ สวัสดีค่ะเดี๋ยวไปแล้วอยากต่อย ซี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  เอา กูรอกอ่ะ เฝ้ากล่องคมห้องวีงั้นก็งัดกล่องค่ะ เก็บยังไง ขอ กับปิ้ง เอาเดี๋ยว นักกินกับ วิ่งไม่ได้หรอ พี่อย่าขี้โกงดิมาแกล้งหนูไหมอะ ของกึกของเดียวโหมีไว้ว่าหน่อยโต เก่งไป <laughs> ก็ใครมากระกอจริง แกมันก็กระตุกกันเว้ย พอแบตเหลือน้อยอะมั้ง ยาวกับบิงไปด้วยกัน ยาวกับบิงไปด้วยกัน คือ คำว่าเพื่อนก็เกิดรอบิงอีกคน แล้วก็เอากระแรงงัก <laughs> กับภาพนี้ไม่น่า <laughs> หรอก เมีช่วยดี ฉันอยู่บนเก้าอี้ แกเพื่อนไม่น่ามา กับภาพนะกับภาพไม่น่ามาเลย อย่าก่อยค่ะ เดี๋ยวไม่น่ารอกกะกอน ว่าแกกับปิ้งกูใครได้เปล่าเนี่ยกูงง เอลก้ามกินกับปิ้งได้ไหมวะ อันนี้กูกงไก่กิน อย่ากอน ไม่น่าคัง ปิ้ว ปิ้ว ตกลงเอลก้ามก็คือคิดว่า ไงขี้เกียจ ไงขี้เกียจพี่ก็ มาแบบ ไม่แกล้งหนู ของกาแรกนี่กูเยอะมาก ก็แอบก่อน น้องงานคะ อย่าบิงแบบนี้กี่คะเกมง่ายเลย กูไปทางโน้นดีกว่า หนูไม่มีของกล่องกูไงเนี่ย สวัสดีครับพี่ เพื่อนมา หนูไปก่อน หนูวิ่งเก่งดีกว่ากับภาพ มีของให้หนูไหมคะ คือมีกล่องให้หนูไหม แต่เอลล่าตรงนี้หมดตัวมาก โอเคมีกล่องให้หนู เปียกสวยมากเลยฮ่าฮ่าฮ่า รอบนี้ของหนูขอไม่เปรี้ยวนะ รอบก่อนเปรี้ยวนี่คือ ปีกไก่ ไก่แก้วไก่แก้ว นี่ก็มาหาหนูเหรอ คือ ไม่มีใครไปช่วยแป๊กอีกเหรอพี่ โอเคเดี๋ยวหนูวิ่งไปก็พยายามเนาะ พยายาม พยายามมาเลย มันถึงเวลา มันถึงเวลาค่ะ ภาพกระตุกเว้ย ง่าก็ไม่หลอก ยากล่อมแปะเราก็ไม่ลืมเธอ ไม่น่าขังโทษนะ ไปเลยค่ะเฟสเดียว <laughs> ไม่น่าขัง โทษนะเพื่อน แกภาพกระตุกกันเว้ย ปิงก็ไม่ได้เยอะมากมายนะ พยายาม อย่าพยายาม หมายถึงพยายามปังเนี่ย แม่งก็กินเช็คครึ่งแบบ แดกมาก เอาครูขอร้องภาพ อย่าค้าง อีกอีอ่ะอย่าค้างโอเค ดูเนาะ อย่าค้างอย่าแหลกอย่าทุกอย่างพี่ เฉยเฉยเฉย อ๋อมันก็คือกีอย่าแหลกอย่า อุ้ยพี่ ก็แหลกก็ไม่แปลกอ่ะฟูโกมึงทำไมมาบ่อยจังวะ ไม่ได้ มาหากูทำไมคะ ไปค่ะ ไป เธอเลิกกันแล้ว หนูไปแล้วหนูไปแล้วไปด้วย ช่วยด้วยช่วยหนูด้วย หนูเป็นลูกชายคนนี้ ยอมโดนด้วยค่ะ ช่วยด้วย หนูเป็นที่รักของนาง ไม่ต้องรักกักหาที่ได้พี่ ไม่ต้องรักกันนะก็ได้ ไม่ต้องรักกันนะก็ได้เจอกุกา รอบแรกก็หมออีการอบนี้ก็ฟูโก ไปจ้า ช่วยด้วย ช่วยหนูด้วย ลูก้า ออกไม่ทัน อยู่ก็หอมกันเนาะ เดี๋ยวก้าเป็นคนที่เนื้อหอม คือจะได้ซื้อของจากตู้โทรศัพท์แล้วไปใช้จะรอบไหมเนี่ย ก็แกะได้แต่วีก่อนมาคือไม่ได้ซื้อของกับตู้เลยบอกก่อน ไม่เคยได้ซื้อกับตู้เลย อยู่ของงั้นหนึ่งคนแล้วฟูโกะ ฟูโกแค่เคเลน่าจะเคแล้ว เพื่อนไม่อยู่เลยเว้ย ว่าอยู่นี่กัน เพื่อนหิวมะ แอบก่อน <laughs> หิวแบบน่ารักมากกว่านี้ คือเอากามกงนะห่างหาครั้งเจอไม่ใช่เรื่องแปลกอะ คือมันกระตุกกง นะบ่อยมากอะ กงหางเจอไงคือไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ขอบคุณค่ะลูก้าอ่ะเกาหลังนิดนึงเกาหลังหน่อยนึง เมื่อกี้เขากดอีโมดหรือว่าภาพกูกระตุกกับมัน เป็นง่ายงังวะ ขอบคุณค่ะพี่หนูขอไปซื้อของแป๊บนะ ตู้นี่วะ เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย พี่แย่งหนูไว้ อย่ามาทางนี้นะ กับบี้เงิน น้องไปอ่ะ โดนได้ไงวะตกใจหมด ลูกีแว็กมาลงเต็มหัว ตกใจหมดเลย ลูกา โอเค ออกไม่ทัน เกมมังกรตู ภาพอย่างที่เรามาอะตอนนี้ คือมีกระปี้กับออกไม่ได้ ก้องกูว่าลูก้าใส่เครื่องด้วยเปล่า ขอบคุณค่ะงงไปแล้วงงไปแล้ว งงไม่อยู่งงไม่อยู่งงไม่อยู่ คือข้ามงงมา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  โอ้ยจัก กูไปแล้ว ช่องที่อะไรวะ เอ้าลูก้าเคยโกงก็ไง โกงคือก๊อปปิ้งได้ไหม คือหวยเนี่ย ดูนะดูเพื่อนดู ลูก้า เราช่วยไม่ได้หรอ อย่าไป กูก็โกงกระโดด วิ่ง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  ยิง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 มันยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมัน ไป รอ